สวัสดีค่ะ ชื่อปาล์มนะคะ นามปากกา Jibchaa ค่ะ ตอนนี้ปาล์มทำอยู่ 2 เพจด้วยกันเนาะ ก็คือ Jibchaa Art and Tarot กับอีกอันนึงก็คือกระตุยสาย Art by Jibchaa ค่ะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนกับครูเนย ปาล์มก็ได้ทำทำเลิกๆมาหลายรอบแล้วกับเพจเนี่ย เพราะว่าตอนแรกเรายังไม่รู้ว่าอยากทำเพจอะไร พอตั้งแต่เริ่มเรียนกับครูเนย ตอนนี้ก็ประมาณ 2 เดือนกว่าๆแล้วค่ะ ก็รู้สึกชัดเจนในตัวเองมากขึ้นเนาะ เราเริ่มรู้แล้วว่าเราอยากทำเพจเราไปในทิศทางไหน เริ่มสนุกกับการทำเพจมากขึ้น สิ่งที่ประทับใจจากการได้เรียนคอร์สครูเนยหนึ่งเลยก็คือเป็นการดูแลกันแบบยาวๆค่ะ ครูเนยจะมีการตรวจการบ้านให้ทุก week อันนี้แหละที่เด็ดมากๆ สอนเป็นการดูแลกันแบบค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ก็คือครูเนยจะเริ่มตั้งแต่การ set mindset ของเราเลย แล้วก็จะมีให้ทบทวนตัวเองก่อนที่จะเริ่มทำเพจจริง ๆ ด้วยเนาะว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไร เราอยากให้คนจดจำเราในรูปแบบไหนเนาะที่สำคัญค่ะที่ชอบมากๆคือเพื่อนๆในคอร์สน่ารักมาก แล้วมันเป็น connection ที่ดีมากๆเลยนะ แล้วก็เราว่ามันสำคัญมากเลยในการที่จะมีคนคอย support คอยให้กำลังใจเรา มันสำคัญที่เราอ่ะควรจะเอาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มคนที่มีเป้าหมายเดียวกับเรา เพราะว่ามันจะทำให้เมื่อเราหมดไฟหรือเพื่อนๆกลุ่มนี้แหละที่จะสามารถช่วยดึงเราให้เรากลับไปทำมันได้ ไม่ล้มเลิกไปง่ายๆ ทุกครั้งที่เราเห็นผลงานของเพื่อนเห็นคอนเทนต์ของเพื่อนอ่ะเราก็จะรู้สึกมีไฟมากขึ้น แล้วก็มันจุดประกายไอเดียอะไรใหม่ๆ ให้กับเราบางอย่างให้เราแบบนำไปต่อยอด คือเราได้รับ trick ได้รับเทคนิคค่ะที่สามารถนำไปใช้ได้จริง ๆ คุณเนยจะบอกอยู่เสมอว่าช่องของเราอันเนี้ยมันก็เป็นคล้ายๆพื้นที่ทดลองเรานั่นแหละอยากทำอะไรก็แนะนำว่าให้ทำไปเลย รู้สึกคิดถูกมากๆค่ะที่ลงเรียนคอร์สนี้สำหรับคนที่อยากที่จะมี follower เป็นของตัวเองเนาะแล้วก็อยากที่จะต่อยอดเป็น business เราก็แนะนำว่าถ้ามีโอกาสอะก็เรียนเถอะ มันคุ้มตรงที่เราไม่ต้องเสียเวลาในการที่จะหาวิธีการ เพราะว่าเราได้รับการถ่ายทอดมาจากผู้มีประสบการณ์ตรงเนาะที่มี follower เป็นหลักแสนเลย แนะนำค่ะเรียนเถอะถ้ามีโอกาสเนาะขอบคุณค่ะ